สวัสดีครับวันนี้กลับมาพบกับอั๋นปฏิพัทธ์ออโต้นะครับสำหรับวันนี้อั๋นก็มีรถเข้ามาใหม่นะครับมาแนะนำให้คุณลูกค้าดูอีกหนึ่งรุ่นนะครับในคิวสำหรับวันนี้เนี่ยจะเป็นตัวรถตอนเดียวเพลาลอยนะครับแต่ก่อนอื่นเลยถ้าเกิดคุณลูกค้าท่านใดที่เข้ามาดูคลิปนี้แล้วนะครับถูกใจสนใจยังไงติดต่อเข้ามาได้นะครับแล้วก็ฝากกดไลค์กด Subscribe นะครับแล้วก็กดกระดิ่งช่อง YouTube ของทางร้านปฏิพัทธ์ออโต้ด้วยนะครับเดี๋ยวเราไปดูตัวรถกันเลยครับ สำหรับวันนี้นะฮะหรือเจ้า REVO นะครับ Toyota Hilux REVO 2.8 J Plus ตอนนี้เนี่ยในส่วนของตัวเพลาลอยเนี่ยค่อนข้างที่เข้ามาที่ร้านเยอะนะครับในเรื่องของตัวปีใหม่คุณภาพตัวรถที่ดีนะครับสภาพเหมือนออกห้างป้ายแดงนะครับและที่สำคัญราคาถูกแน่นอนนะครับสำหรับคันนี้เนี่ยเป็นรถเพิ่งเข้ามาใหม่สดๆร้อนๆเลยนะฮะทำความสะอาดเสร็จแล้วเรียบร้อยนะครับแล้วก็ก่อนออกจากร้านเนี่ยเราจะมีบริการขัดสีเคลือบผิวนะครับเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องเช็คระบบไฟนะครับแล้วก็ตั้งศูนย์ถ่วงล้อนะครับตรงนี้เดี๋ยวเรา service ให้ก่อนส่งมอบถึงมือคุณลูกค้านะครับส่วนตัวรถเนี่ยนะครับถือว่าเป็นอีกสีหนึ่งที่คุณลูกค้าหลายท่านหาอยู่นะครับนั่นคือสีเทาเดิมโรงงานนะครับสามสีหลักๆสำหรับตอนเดียวที่เป็นเพลาลอยหรือว่าเป็นเพลาเดิมนะครับสีขาวเทาดำเมทัลลิกนะครับแล้วก็สีเทาธรรมดาแบบนี้นะครับส่วนของตัวกระจังหน้าเนี่ยนะฮะตัวถ้าเกิดเป็นหน้าแบบนี้เนี่ยจะเป็นตัวที่เป็นหน้า minor change แล้วนะครับก็คือ 18 up ขึ้นมานะครับจะเป็นกระจังหน้าสีดำเงานะครับคิ้วฝากระโปรงเป็นโครเมียมนะฮะแล้วก็โลโก้โตโยต้าตรงนี้ก็เป็นโครเมียมนะครับตัวกันชนด้านล่างนะฮะตรงนี้มีการออกแบบใหม่นะครับเพื่อความสวยงามแล้วก็รูปลักษณ์ที่โดดเด่นแต่ว่าไม่ได้แตกต่างตรงจุดไหนอะไรอย่างนี้กันซะมากมายนะครับส่วนตัวโคมไฟหน้านะครับตรงนี้เนี่ยก็เป็นหลอดฮาโลเจน reflector นะครับเดิมๆโรงงานอีกเช่นกันนะครับตอนเดียวสำหรับตัว REVO เนี่ยถือว่าเป็นกระบะอีกรุ่นหนึ่งนะครับในเรื่องของความน่าใช้นะครับเพราะว่ามันเป็นกระบะแบรนด์หลักด้วยอะไหล่ถูกสามารถหาได้ง่ายนะครับรถจอดซ่อมจอดเสียที่ไหนมีอะไหล่พร้อมเปลี่ยนอยู่ตลอดเวลานะครับคราวนี้เรามาดูในส่วนของตัวเครื่องกันต่อนะฮะ เครื่อง 2.8 นะครับรหัสเครื่องก็จะเป็น 1GD-FTV นะครับ 2,755 cc นะครับอันนี้เนี่ยผมให้คุณลูกค้าดูแบบนี้เลยเพราะว่ามันยังไม่มีฝาเครื่องนะครับเราได้เห็นรายละเอียดยิบย่อยของตัวรถค่อนข้างที่จะชัดเจนด้วยนะครับส่วนตัวเครื่องนะฮะมีการทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นในส่วนตัวเครื่องสวยนะฮะไม่มีคราบมันเครื่องไหลเยิ้มนะครับคานหน้าเดิมแก้มข้างเดิมนะครับเม็ดอาร์คเดิมตะเข็บต่างๆเดิมจากโรงงานหมดทุกจุดนะฮะตัวหัวนงหัวน็อตฝากระโปรงอย่างนี้ครับไม่มีการแกะขันไขออกมาทำทรงทำสีอะไรอย่างนี้ไม่มีแน่นอนนะครับแล้วก็แผ่นกันความร้อนใต้ฝากระโปรงนะครับตัวแผ่นเพจสติ๊กเกอร์มกทุกอย่างอยู่ครบเดิมจากโรงงานรถคันนี้เรารับประกันได้เลยนะครับในเรื่องของตัว คุณภาพนะครับไม่เคยชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมนะครับหรือว่าตัดต่อผิดกฎหมายจมน้ำอะไรอย่างนี้ไม่มีแน่นอนนะครับรับประกันเลยว่าถ้าเกิดคุณลูกค้าได้คันนี้ไปดูตัวรถที่มีคุณภาพนะครับแล้วก็ราคาที่ซอฟแบบนี้นะฮะใครสนใจรีบติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับและที่สำคัญเนี่ยเป็นตัวรถเพลาลอยด้วยนะครับเราจะไปเสียตังค์ใส่เพลาเพิ่มทำไมนะฮะดามกระบะอีกใส่ข้ออีกนะครับไม่ต้องแล้วได้รถปีใหม่แบบนี้แล้วก็ครบเซตแบบนี้คุ้มกว่าอยู่แล้วแน่นอนนะครับอันนี้คือส่วนตัวด้านหน้านะครับเดี๋ยวต่อไปเราดูด้านข้างกันต่อว่าครับส่วนด้านข้างนะฮะที่ควบมากับคันนี้นะครับนั่นคือในส่วนตัวล้อนะครับส่วนตัวล้อที่เราใส่ให้สำหรับคันนี้เนี่ยก็จะเป็นล้อเวลนะฮะขอบ18นะครับข้างหน้านี่ 9.5 นะครับแล้วก็ส่วนตัวยางนี่เป็นปี 2020 นะครับซีรีส์ยางก็จะเป็น 235 45 18 นะครับนี่เราเบิกให้ใหม่เลยนะฮะก็ส่วนใหญ่เนี่ยถ้าเกิดตัวเวลกับ TE เนี่ยมันจะเป็นลายที่เข้ากับรถทุกแบรนด์นะครับไม่ว่าจะเป็น Isuzu หรือว่า Toyota นะครับเหลืออยู่ที่ว่าในการจัดทรงแค่นั้นเองนะครับคันนี้มีการโหลดหน้าลงมานิดนึงนะครับถ้าเกิดเรานิ้วสอดนี่ก็ประมาณ4นิ้วสอดกำลังสวยพอดีเลยนะครับส่วนตัว J พัทนะฮะมาพร้อมกับไฟเลี้ยวกระจกมองข้างนะครับโลโก้ Hilux โลโก้ 2.8 นะครับสีด้านข้างเดิมโรงงานนะฮะอย่างที่อันบอกนะครับเดี๋ยวก่อนออกจากร้านเนี่ยเราจะมีบริการขัดสีเคลือบผิวให้คุณลูกค้าอีกหนึ่งรอบนะครับรับรองว่าได้รถสวยถูกใจนะครับแล้วก็บริการหลังการขายที่ไม่แพ้คนอื่นแน่นอนนะครับแล้วก็ในส่วนของตัวกระบะด้านท้ายนะครับอันนี้ก็คือแบบเดิมๆโรงงานเลยนะครับเรามาเน้นในส่วนตัวช่วงล่างกันสักนิดนึงนะฮะสำหรับคันนี้เนี่ยล้อกระทะเนี่ยเป็นขอบ 15 นะครับยาง XCD ก็ 225 75 R15 ปี 2020 นะฮะแน่นอนนะครับพวกมิชลินนี่ถ้าเกิดเราเบิกใหม่คู่หลังเนี่ยขอบ 14 หรือว่า 15 เนี่ยรับรองนะฮะมีเผลอๆเกือบถึงหมื่นนะครับแต่ตรงนี้เนี่ยถามว่าคุณลูกค้าต้องเสียเพิ่มเติมไหมไม่ต้องนะฮะก็คือออกรถปุ๊บได้แบบนี้ครบเซตเลยนะครับกระทะผ่า 15 เพลาลอย TCPY นะครับแล้วก็ส่วนตัวข้องนี่เป็นแบบแซมเลดนะฮะหัวก็จะเลดทั้งดุ้นเลยนะครับสวยมากนะฮะปี 18 นะครับผมอยากให้มาเน้นในเรื่องของตัวคุณภาพให้คุณลูกค้ามาทดลองขับนะครับตรงไหนต้องการเพิ่มเติมยังไงบอกได้เดี๋ยวตรงนี้จะเอาจัดการให้นะครับแต่โดยภาพรวมนะฮะถ้าเกิดคุณลูกค้าดูครบแล้วนะฮะภายในภายนอกนะฮะตัวช่วงลงช่วงล่างอะไรอย่างนี้รับรองไม่มีอะไรเพิ่มเติมนะครับรถออกปุ๊บใช้งานได้ทันทีนะครับใครสนใจติดต่อเข้ามาได้เลยมาก่อนได้ก่อนนะครับสะดวกซื้อสดหรือว่าจัดไฟแนนซ์เดี๋ยวเรามาคุยกันนะครับต่อไปเรามาดูในส่วนด้านท้ายกว่าครับเรามาดูในส่วนของตัวด้านท้ายกันต่อนะครับฝาท้ายของสำหรับ Revo คันนี้นะฮะฝาท้ายเดิมโรงงานนะครับรถไม่เคยโดนชนท้ายแน่นอนนะครับในส่วนของตัวโคมไฟท้ายนะฮะไฟเลี้ยวไฟเบรกนะครับใช้งานได้ตามปกติแล้วก็โลโก้ทุกอย่างอยู่ครบนะครับในส่วนของสำหรับคันนี้เนี่ยมีการดามกระบะแล้วเรียบร้อยนะครับทั้งบนแล้วก็ล่างนะฮะข้างบนนี่4จุดนะครับเดี๋ยวข้างล่างเนี่ยเดี๋ยวเราเช็ครายละเอียดให้อีกทีหนึ่งนะครับน่าจะประมาณ4จุดเหมือนกันนะฮะไม่น่าจะแตกต่างกันมากนะครับแล้วก็ส่วนตัวล็อกฝาท้ายนะฮะก็เป็นแบบเบลดนะฮะสวยมากนะครับคือเราไม่ต้องทำอะไรแล้วนะครับคุณลูกค้าลองคิดดูสภาพ คร่าวๆนะฮะหรือว่าอุปกรณ์คร่าวๆนะครับก็คือในการ service หรือว่าตัวรถ1คันเนี่ยมันครบภายในร้านเดียวนะครับถ้าเกิดคุณลูกค้ามีแผนหรือว่าโปรแกรมอยากจองรถเพลาลอยพวกนี้ใช้งานลองมาดูที่ร้านปฏิพัทธ์ออโต้ได้นะครับในส่วนของตัวช่วงล่างนะครับก็จะเป็นโช้คไขว้กันฝั่งละ2ตัวนะฮะเสริมแหนบสาลงสาแหลกยางกันกระแทกทุกอย่างครบหมดนะครับตรงนี้เนี่ยเดี๋ยวอ่านจะให้กล้องแพนให้คุณลูกค้าดูอีกทีหนึ่งนะฮะอันนี้ก็คือในส่วนของตัวด้านท้ายนะครับสำหรับตัวรถเพลาลอยเนี่ย1คันมีทุกอย่างพร้อมแบบนี้นะฮะเราจดทะเบียนลงเล่มให้นะครับมีใบวิศวะรองรับให้นะครับเกี่ยวกับขนส่งทางร้านจะดำเนินการให้หมดเลยคุณลูกค้าไม่ต้องเหนื่อยไม่ต้องยุ่งยากนะครับออกรถปุ๊บใช้งานได้ทันทีนะฮะเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของภายในกันต่อดีกว่าครับเรามาดูในส่วนของตัวภายในห้องโดยสารกันต่อเลยนะครับในส่วนของ Revo เนี่ยถือว่าเป็นตอนเดียวอีกรุ่นหนึ่งที่มี option ที่ให้เยอะนะครับแล้วก็ในเรื่องของตัว safety หรือว่าระบบความปลอดภัยเนี่ยถือว่าดีเลยนะครับไม่มีการกักแน่นอนนะฮะเรื่องของตัว Airbag นะครับก็จะมีให้ด้วยกันถึง3จุดนะฮะจุดที่ 1 ก็อยู่ฝั่งคนนั่งข้างคนขับนะครับส่วนจุดที่ 2 จะอยู่ตรงที่พวงมาลัยนะฮะจุดที่3นะครับจะอยู่ที่หัวเข่าคนขับนะครับแล้วก็ตัวคอนโซลกลางนะฮะก็จะมีตัวเซ็นเซอร์แจ้งเตือน Airbag นะครับเครื่องเล่นล่ะ CD วิทยุ MP3 ครับเชื่อมต่อบลูทูธได้นะฮะแล้วก็มีที่เสียบ AUX นะครับแล้วก็ USB มาให้นะครับส่วนตัวแอร์นี่ก็เป็นแบบปรับ manual นะฮะแอร์เย็นเพียงพอนะครับนี่คือ option ที่สำหรับพื้นฐานสำหรับรถ โตโยต้าของตอนเดียวนะครับผมถือว่าดีนะครับให้มาเยอะในระดับหนึ่งนะครับส่วนกระจกนะฮะแน่นอนนะครับถ้าเกิดเป็น J Plus เนี่ยเป็นแบบปรับไฟฟ้านะครับจะ auto แค่ฝั่งคนขับอย่างเดียวแล้วก็ตัว central lock นะฮะมองข้างปรับไฟฟ้านะครับแล้วก็ส่วนตัวเกียร์นะฮะบล็อกเครื่องนี่จะเป็นตัว 1GD นะครับก็จะเป็นเกียร์ธรรมดาที่เป็น5 speed นะครับพ่วงมาด้วยปุ่ม 2 ปุ่มนะฮะนั่นคือปุ่ม Eco Mode นะครับแล้วก็ปุ่ม Power Mode นะครับตรงนี้ก็มีติดตั้งมาให้กับตัว 2.8 นะครับถือว่าดีนะฮะเพราะว่าในเรื่องของ feel ในการขับขี่เนี่ยมันแตกต่างกันค่อนข้างเยอะนะครับถ้าเกิดเราต้องการอัตรารอบหรือว่าเร่งสักนิดนึงเป็น Power Mode ก็ได้หรือว่าขึ้นแบบทางลาดชันอะไรประมาณนี้นะครับแต่ถ้าเกิดเราเดิน ระยะทางสายไกลนะฮะวิ่งแบบเฉลี่ยต่อกิโลเนี่ยระยะทางประมาณเท่านี้เราวิ่งเฉลี่ยประมาณเท่านี้ Eco Mode ครับเห็นผลแน่นอนในเรื่องของการประหยัดน้ำมันนะครับเพราะว่าตัวเครื่องอะไรแบบนี้เนี่ยมันเป็นบล็อกเครื่องตัวใหม่นะครับในเรื่องของความฉลาดนะครับหรือว่าในเรื่องของการขับขี่สมรรถนะของตัวรถเนี่ยนะครับมันฉลาดอยู่แล้วนะครับเป็นมาพร้อมกับเครื่องยนต์ตัวใหม่อะไรแบบนี้ค่อนข้างที่จะดีเลยนะครับส่วนสุดท้ายนะครับก็จะเป็นในเรื่องของตัวเบาะนะครับเบาะผ้าสีดำเดิมๆโรงงานนะครับส่วนกับ 2.8 กับ 2.4 ตัวเบาะไม่เหมือนกันนะฮะ 2.4 จะเป็นเบาะแบบ 60-40 นะครับแต่ถ้าเกิดเป็น 2.8 เนี่ย 50 ต่อ 50 เลยก็คือเป็นเบาะแยกนะครับแล้วก็มีที่พักแขนตรงกลางมาให้นะครับอันนี้ก็คือในส่วนของตัวภายในคุณลูกค้าหลายท่านเนี่ยอยากจะทราบในเรื่องของตัวราคาและเดี๋ยวไปสรุปหน้ารถนะครับแล้วก็บอกราคาให้คุณลูกค้าดูอีกทีหนึ่งไปครับโอเคเราดูสำหรับตัวเพลาลอย 2.8 คันนี้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสภาพโดยรวมบอกเลยว่านี่คือรถป้ายแดงแต่ว่าราคามือ2นะฮะเข้าคอนเซปต์ของที่ร้านเลยนะครับคุณภาพดีรถปีใหม่เลขไมล์น้อยนะฮะและคราวนี้เนี่ยในเรื่องของตัวราคาล่ะครับสำหรับคันนี้นะฮะ Toyota Hilux Revo นะครับ 2.8 J Plus นะฮะเป็นตอนเดียวเพลาลอยราคาจะอยู่ที่ 559,000 บาทนะครับอันย้ำอีกรอบนึงครับ 559,000 บาทนะครับคุณลูกค้าท่านใดสนใจที่ดูคลิปนี้แล้ว อยากเป็นเจ้าของหรือว่ามีโปรแกรมอยากจองรถพวกนี้ใช้งานนะครับหรือว่าอยากจองรถไปวิ่งงานเสริมสร้างอาชีพเสริมสร้างรายได้ให้กับตัวเอง ติดต่อเข้ามาได้เลยครับเรามีตัวเลือกให้คุณลูกค้าเยอะนะฮะและก็ที่สำคัญรถสวยไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับสำหรับวันนี้เนี่ยก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวเราเจอกันใหม่คลิปหน้าฝากติดตามเพจปฏิพัทธ์ออโต้นะครับแล้วก็ช่อง YouTube ของเรานะฮะเป็นกำลังใจให้เรากดไลค์กด Subscribe นะครับแล้วเดี๋ยวจะมีคลิปมารีวิวรถสวยๆแบบนี้ให้คุณลูกค้าดูกันอีกเรื่อยๆนะครับหรือว่าคุณลูกค้าท่านใดอยากดูรถรุ่นไหนเป็นพิเศษก็สามารถคอมเมนต์ใต้ล่างคลิปนี้ได้เลยนะครับเลยเดี๋ยวคลิปหน้าเรากลับมาเจอกันใหม่นะครับจะเป็นรถรุ่นอะไรนั้นรอติดตามดูกันได้นะครับแต่อย่าลืมนะฮะขอฝากคันนี้ไว้ด้วยนะครับรถเข้าใหม่แบบนี้มาไวไปไวแน่นอนและเดี๋ยวเรามาเจอกันที่ร้านครับสวัสดีครับ